สวัสดีครับ สวัสดีกันวันดีๆนะครับแล้วก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม สินค้านะครับทางช่อง YouTube ร้านทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเครื่อง แรงม้าไม่สูงมากแล้วก็พร้อมใช้งานนะครับมานำเสนอนะครับผม เป็นเครื่องนะครับ คูโบต้านะครับ RT90 Plus นะครับ9แรงม้านะครับเป็นตระกูล RT นะครับ แข็งแรงทนทานแล้วก็ สภาพพร้อมใช้กันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังนะครับ ตอนนี้ก็ให้ดูภาพนิ่งรอบเครื่องก่อนนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับ เป็นเจ้า RT90 Plus นะครับรุ่นตาไฟใหญ่นะครับผม เครื่องนะครับ โดยรวมนะครับ การันตีให้เลยว่าเป็นเครื่องที่พร้อมใช้งานนะครับ เป็นเครื่องมือสองนะครับแต่ว่า เราเช็คระบบภายในเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ เก็บสีด้านนอกเพื่อความสวยงามนะครับเราใช้สีแท้นะครับผม พร้อมใช้งานกันเลยนะครับตัวนี้รับประกันข้อเหวี่ยงให้นะครับเป็นข้อเหวี่ยง standard นะครับเพราะเราได้เปิดเช็คนะครับซ่อมบำรุง ให้ระบบอยู่ในการใช้งานปกตินะครับสิ่งหนึ่งสิ่งใดสึกหรอหรือ ซีลหรือลูกยางตัวไหนแข็งเราจะเปลี่ยนให้พร้อมใช้งานกันเลยนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับคือเป็นเครื่องที่เราเช็คภายในใหม่นะครับ อะไรไม่ดีเราก็เปลี่ยนนะครับพวกระบบภายในนะครับแล้วก็สีด้านนอกนะครับเราเก็บทำความสะอาดให้สวยงามพร้อมใช้งานนะครับ ไม่ยำนะครับไม่หลอกครับสำหรับร้านทรัพย์โสภณนะครับ แล้วก็สีเราใช้สีแท้นะครับ ไม่ต้องห่วงกันเลยพร้อมใช้งานกันเลยนะครับสำหรับเครื่องนี้อยู่ที่ 21,000 บาทนะครับ 21,000 บาท สำหรับเครื่องนี้นะครับ อยู่ที่ 21,000 บาท จัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังนะครับ อยู่จังหวัดฉะเชิงเทราแต่จัดส่งได้ทั่วไทยครับผม ครับของเรารีวิวชัดเจนครับไม่ต้องกลัวนะครับ slow ก็เราก็จะ slow ให้สุดเลยนะครับ ส่วนการเร่งเราเร่งสุดเลยนะครับเราไม่กลัวสินค้าเราชำรุดหรือเสียหายนะครับเพราะของเราเช็คจริงนะครับผม สำหรับเครื่องนี้นะครับ ภายในพร้อมใช้กันเลยนะครับแล้วก็ภายนอกสวยงามนะครับ เราทำความสะอาดแล้วก็เก็บความเรียบร้อยนะครับสีสันให้สะอาดพร้อมใช้งานนะครับ ราคาของใหม่เครื่องนี้ถ้าแกะกล่องก็อยู่ที่ประมาณ 30,000 ปลายๆนะครับ 30,000 ปลายๆใกล้ๆ 40,000 นะครับแต่อันนี้เป็นมือสองที่พร้อมใช้งานนะครับ เรารีโนเวทเช็คภายในภายนอกเรียบร้อยจะอยู่ที่ราคา 21,000 บาทนะครับ เป็นทางเลือกของท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องมือสองนะครับพร้อมใช้งานนะครับ เบอร์โทรร้านทรัพย์โสภณนะครับ 089 246 2253 นะครับ 089 246 2253 นะครับ จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับราคาจัดส่งเริ่มต้นที่900 บาทถึง 2,500 บาทนะครับ ทั่วไทยนะครับ จัดส่งกันได้เลยนะครับรายละเอียดโทรคุยกันนะครับสนใจก็ รับชมสินค้ากันได้เลยเรารายงานกันตามตรงครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่มาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยขอให้โชคดีร่ำรวยทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้สวัสดีครับ